อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สี่ พระวินัยปิฎกมหาวรรคภาคหนึ่ง ลำดับที่ สี่ร้อยสอง คลิป EP สี่ร้อยสอง สารบัญคำปาลกหนึ่ง บทนำเจ็ด อักษรย่อ ชื่อคัมภีร์ ห้าสิบแปด หนึ่งร้อยสิบสอง ปหิตานุชานานา ว่าด้วยทรงอนุญาตสัตหกรณียะ เมื่อพี่ชายน้องชายเป็นต้น ส่งทูตมา สามร้อยสิบเอ็ด ทรงอนุญาตสัตหกรณีกรณียะเฉพาะกิจของสงฆ์ สามร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม อันตราย อนาปัตติวัสสะเชตวาระ ว่าด้วยการขาดพรรษาโดยไม่ต้องอาบัติในเมื่อมีอันตราย สามร้อยสิบสอง เรื่องสัตว์ร้ายเบียดเบียน สามร้อยสิบสอง เรื่องงูเบียดเบียน สามร้อยสิบสาม เรื่องพวกโจรเบียดเบียน สามร้อยสิบสาม เรื่องหมู่บ้านถูกไฟไหม้ สามร้อยสิบสาม เรื่องเสนาสนะถูกไฟไหม้ สามร้อยสิบสาม เรื่องเสนาสนะถูกน้ำท่วม สามร้อยสิบสี่ เรื่องเสนาสนะถูกน้ำท่วม สามร้อยสิบสี่ เรื่องหมู่บ้านถูกน้ำท่วม สามร้อยสิบสี่ เรื่องชาวบ้านอพยพไปเพราะโจรภัย สามร้อยสิบสี่ เรื่องทรงอนุญาตให้ตามทายกมีจำนวนมีจำนวนมากกว่า สามร้อยสิบสี่ เรื่องไม่ได้โภชนะธรรมดาหรือประณีตเป็นต้น สามร้อยสิบห้า เรื่อง สตรีนิมนต์ สามร้อยสิบห้า เรื่องหญิงเพศยา นิมนต์ สามร้อยสิบหก เรื่องภพขุมทรัพย์ สามร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบสี่ สังฆเภทอนาปติ วัสสะ เชตวาระ ว่าด้วยการขาดพรรษาโดยไม่ต้องอาบัติในเมื่อมีผู้พยายามทำลายสงฆ์ สามร้อยสิบหก เรื่องทำลายสงฆ์แปดกรณี สามร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบห้า วชาธิ วัตสูปะคะมะนะ ว่าด้วยการเข้าจำพรรษาในคอกโคเป็นต้น สามร้อยสิบเก้า เรื่องเข้า จำพรรษาในคอกโค สามร้อยสิบเก้า เรื่องเข้าจำพรรษาในหมู่เกวียน สามร้อยสิบเก้า เรื่องเข้าจำพรรษา ในเรือ สามร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบหก วัดสานุปะคันทัพ พับพาน ธรรมทัพผาน วัสานุขะคันตับ พักฐาน ว่าด้วยสถานที่ไม่ควรเข้าจำพรรษา สามร้อยยี่สิบ เรื่องเข้าจำพรรษาในโพรงไม้ สามร้อยยี่สิบ เรื่องเข้าจำพรรษาบนค่าคบไม้ สามร้อยยี่สิบ เรื่องเข้าจำพรรษาในที่แจ้ง สามร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องภิกษุไม่มีเสนาสนะจำพรรษา สามร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องเข้าจำพรรษาใน กระท่อมผี สามร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องเข้าจำพรรษาในร่ม สามร้อยยี่สิบสอง เรื่องเข้าจำพรรษาในตุ่ม สามร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อธรรมิกติกา ว่าด้วยการตั้งกติกา ไม่ชอบธรรม สามร้อยยี่สิบสอง เรื่องตั้งกติกา ไม่ชอบธรรม สามร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสิบแปด ปฏิสสวทุกถาปติ ว่าด้วยการต้องอาบัติทุกกฎเพราะ รับคำ สามร้อยยี่สิบสาม เรื่องพระ อุปนันทะเข้าจำพรรษา ในอาวาสสองแห่ง สามร้อยยี่สิบสาม เรื่องรับคำที่จะเข้าจำพรรษาหลัง สามร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยสิบเก้า รวมเรื่องที่มีในวัดสูป นายิก ขันธกะ สาม สามร้อยยี่สิบเก้า สี่ ปรวนาขันธกะ หนึ่งร้อยยี่สิบ อภาสุ วิหาร ว่าด้วยการอยู่จำพรรษาไม่ผาสุก สามร้อยสามสิบเอ็ด เรื่องภิกษุทั้งหลายรูปเข้าจำพรรษาในแคว้นโกศล มาเฝ้าพระศาสดา สามร้อยสามสิบเอ็ด ภิกษุมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า สามร้อยสามสิบสอง พุทธประเพณี สามร้อยสามสิบสอง เรื่องเข้าจำพรรษาไม่ผาสุก ดังปศุสัตว์อยู่ร่วมกัน สามร้อยสามสิบสี่ ทรงห้ามมูตรวัตร ตามแบบอย่างเดรัจฉี สามร้อยสามสิบสี เรื่องทรงอนุญาตพิธีปรวนาเพื่อว่ากล่าวซึ่งกันและกัน สามร้อยสามสิบสี่ วิธีปรวนา สามร้อยสามสิบห้า สัพพะสังคาหิ กายติ สามร้อยสามสิบห้า เตวาจิกาปรวนา สามร้อยสามสิบห้า เรื่องพระฉัพพคีนั่ง ราบบนอาสนะปรวนา สามร้อยสามสิบหก ทรงอนุญาตให้นั่งกระโยงปรวนา สามร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปรวนาเพศ ว่าด้วยการ ประเภทแห่งวันปรวนา สามร้อยสามสิบเจ็ด เรื่องวันปรวนามีสองวัน สามร้อยสามสิบเจ็ด เรื่องอาการที่ทำปรวนามีสี่อย่าง สามร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปรวนาทานานุชานะนา ว่าด้วยทรงอนุญาตให้ภิกษุไข้ มอบปรวนา สามร้อยสามสิบแปด เรื่องภิกษุไข้มอบปรวนา สามร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ยาตกาธิข หนกถา ว่าด้วยหมู่ญาติเป็นต้นจับภิกษุ สามร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่องภิกษุถูกพวกญาติเป็นต้นจับไว้ สามร้อยสี่สิบเอ็ด จบอ่านลำดับที่ สี่ร้อยสอง อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน สี่สิบห้า เล่ม เล่มที่สี่ พระวินัยปิฎกมหาวรรคภาคหนึ่ง ลำดับที่ สี่ร้อยสอง คลิป EP สี่ ศูนย์ สอง.